เห็นบ่ เพีย นี่ปุ้ม นี่หน่วยเบ้อเร่อ เนี่ย เนี่ย หลายคักพุ้นนะ โอ้ย เก็บจนเมื่อยเด้อ มื้อนี้หลายคัก มาเด้อ มาเก็บหมากอันม่อนนำกันเด้อพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดำๆ เบิ่งแหน่ อุ้ย อ่ะ มองลงข้างล่างบัดนี้ โอ้ หาสูงๆ ข้างล่างกะ ป๊าด หน่วยใหญ่แท้ ปื๊ด นี่ไหม โอ้โห เปิดใบออกเฮ็ดโอนโตนเอ็นเต้นอยู่บัดนี้ ป๊าด สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เช้ามากับเบิ่งอันวันจันทร์สีเหลืองเนาะ ดอกไม้สีเหลือง มื้อนี้จะพามาติดตามผล เมื่อวานฝนตก หิมะกะตก ฝนกะตกแฮง ลมกะแฮง มาเบิ่งสวนผักจ้ะ ฝนตกแฮง มาเบิ่งว่าอันนี้มีความพิเศษ ต้นมันมะลิ มันมะลิ ฝนตกแฮงกะร่วงอยู่ แต่ว่าร่วงบ่หลาย นี่ อันนี้เก็บเอง อันนี้เก็บจากต้น อันนี้ร่วง ร่วงลงดินเนี่ย แต่มีเศษดินติด เขาเหนียวมาก คุณสมบัติพิเศษเหนียวมากเนาะ ถ้าบ่สุกเต็มที่ดีเขาบ่หล่น เบิ่งง่านี่ เนี่ย บ่ร่วง <laughs> สุก สุกแต่ว่าบ่ร่วง เนี่ย ลูกดำเต็มบ่ร่วง เนี่ย อันนี้เขาจะเหนียวมากเลยก้าน เขาเลยบ่ร่วง เบิ่งง่านี่ดกคัก แดดส่อง <laughs> เนี่ย ดกมาก เนี่ย เมื่อวานฝนตกนะเนี่ย ไม่ร่วง ลมก็แรง กิ่งโยกเยกโยกเยก แต่ไม่ร่วง เนี่ย ทนนะ โอ้โห แบบก้านข้าวเหนียวอ่ะ เนี่ย ขนาดสุกแล้วนะ เนี่ย สุกแล้วยังบ่อันนี้อยู่ ยังดึงดังตับ ดกมาก ดกมากๆ เลยค่ะ ดกหลาย ดกหลาย มา มา กินมันเบอรี่นำกัน มื้อนี้จะเก็บมันเบอรี่ เก็บแล้วได้หลายๆ ถึงจะโชว์เด้อค่ะ มื้อนี้โชว์ตอนเก็บเสร็จ เพราะว่ามันเยอะมาก จะใช้เวลานาน ถ้าเก็บ ถ้าพาเก็บเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เก็บเสร็จแล้วจะโชว์สวนผักนะ นี่ผักกะหล่ำได้น้ำฝนงามเลย แข็งปุ๊ก แข็งมาก โอ้ แข็งมาก แตก ตัดอะมัน ตัดไปกิน ไก่ป่าแล้วเนี่ยฮะ ไก่ป่า ไก่ป่า อุ้ย ค่ะ สรุปแล้วมื้อนี้ผลไม้ ได้ผลไม้สามอย่างเข้าสวนมื้อนี้ ได้บักขามเทศ นวลนี่ย้อย แล้วก็เชอร์รี่ มันเบอร์รี่ ของมันเบอร์รี่นี่เป็นรูปหัวใจเลยเนาะ <laughs> แต่มันเบอร์รี่ เนี่ย มันเบอรี่ เชอร์รี่ บักขามเทศ ผักก็ได้กะหล่ำปีกับบวบสองอย่าง เข้าสวนมื้อนี้จ้า สวนพอเพียงของเฮา หลังพายุตกเมื่อวานนี่จ้า หลังไอ้ลูกเห็บตกเมื่อวานนี่เนาะ บ่แม่นหิมะ ต้นคลิปเว้าผิด เว้าหิมะ บ่แม่นหิมะ ประเทศไทยบ่มีหิมะ มีแต่ลูกเห็บ หลังจากลูกเห็บกับฝนตก เฮาก็เข้าสวน ก็บ่ได้ความเสียหายเท่าใด กิ่งไม้หักนิดๆหน่อยๆ ต้นกล้วยหักต้นหนึ่ง ทานตะวันล้ม แต่ก็เอาประคองขึ้นได้ ต้นพริกล้มก็ประคองขึ้นได้ มันมะลิก็ร่วงนิดเดียว เนี่ยที่ร่วงนิดเดียวอยู่ในนี่ อันนี้คืออันที่บ่ได้ร่วง เก็บบนต้น จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ คนใหม่ที่เข้ามาชมใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า